สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตะลุยร้านโจ๊กที่อร่อยที่สุดย่านมีนบุรีกันนะคะ พิกัดร้านเข้าซอยมโนรม2มาไม่เกิน 100 เมตรนะคะ จะเจอตลาดเล็กๆ ร้านอยู่ร้านแรกเลยค่ะ ตรงขวามือนะคะ หน้าหมู่บ้านวรารักษ์ค่ะ ขอบอกโจ๊กร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ และยังมีเมนูต้มเลือดหมูเครื่องเน้นๆแน่นๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกทานด้วยนะคะ น้ำซุปร้านนี้อร่อยมากเข้มข้นมากโดยไม่ใช้ผงชูรสค่ะ เป็นน้ำซุปกระดูกหมูแท้เลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ